คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ กรรมาธิการงบประมาณปี หกเจ็ด เนอะ แล้วก็เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐครับ โดยบอกว่าวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สำนักงานอัยการสูงสุดหรืออสสเนี่ยได้ส่งหนังสือไปหาตนเพื่อไปให้ปากคำก็คือให้ถ้อยคำนั่นแหละ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเรืองไกรเขาไป ยื่นคำร้องนะครับ ขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยเนื่องจากมีการหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในการสนับสนุนการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครับ ซึ่งถือว่าเป็นพรรคที่สองที่ทางคุณเรืองไกรเนี่ยไปยื่น โดยพรรคแรกเนี่ยนั่นก็คือพรรคก้าวไกลจ้ะ ซึ่งได้นัดไปให้ถ้อยคำในวันที่ สิบแปด มีนาที่กำลังจะถึงนี้นะครับ โดยคุณเรืองไกรเนี่ยเขาไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับ ได้ใช้ เอ่อ มีการหาเสียงในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงได้นำคำพิพากษาดังกล่าวเนี่ยมาเทียบเคียงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทางอัยการสูงสุดเนี่ยจะมีคำพิจารณาอย่างไร โดยก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับที่ทางคุณเรืองไกรเนี่ยสามารถเอาเรื่องนี้เนี่ยที่ไปยื่นต่ออัยการสูงสุดเนี่ยนะเอาไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะครับใช้หลักฐานเทียบเคียงกับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ แน่นอนครับว่าจะต้องให้ทางกกตเนี่ยเขายื่นยุบพรรคเพื่อไทยต่อไปเลยจากพรรคก้าวไกล